สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ผมก็ได้อยู่บ้านพ่อแม่เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ อยู่บ้านนอกคอกนา นี่ครับกำลังเป่าถั่วนี่คือขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ก็อย่างที่รู้กันคือตอนนี้ผมอยู่ บ้านนอกคอกนาไม่มีเน็ตไม่มีสัญญาณอะไรนะผม ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะไรเลยนะผม ดังนั้นผมก็อยาก จะให้เพื่อนๆนะผม ใครที่ยัง เข้ามาให้กำลังใจก็เข้ามาไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวไปเยี่ยมทุกคนเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บ้านนอกยังไม่มีสัญญาณเนี่ยไม่ได้กลับเมืองนะผม แล้วก็มาช่วยพ่อแม่ เขาเรียกว่าเก็บข้าวโพดนะผม เก็บข้าวโพดเก็บถั่วนะผม กว่าได้กลับก็เป็นเดือนนะครับผม ตอนนี้ก็ในหลานครับผม ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศการเก็บถั่วการเก็บถั่วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่ก็เข้ามาเม้นไว้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเข้าเมืองเดี๋ยวผมก็จะไปให้กำลังใจทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ อันนี้ก่อนนะ ก็ขอตัวลาก่อนเดี๋ยวก็ จะกลับไปหาเพื่อนๆไปเยี่ยมเพื่อนๆเวลาเข้าเมืองนะครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พี่น้องครับ นี่ครับผม วันนี้มาช่วยงานแม่นะ นี่แม่อยู่นี่ครับ มาวันนี้มาเก็บเขาเรียกว่ามาเก็บถั่วที่ได้ถอนไว้แล้วเนี่ยครับผม ที่ว่าเป็นกองเป็นกองเนี่ยครับผม คือช่วงนี้มันไม่รู้เป็นอะไรฝนตกครับผม เนี่ยบรรยากาศมืดๆเนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขาเนี่ย ดูทางลงไปนะเพื่อนๆนะ โคตรเสียวเลย ดูครับ นี่ทางลงมาดูครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าถ้ารถมามันยกหน้าหรือเปล่าเนี่ยเวลาขึ้นมาเนี่ย นี่ครับสวนแม่ครับผม ก็ได้ทำการเขาเรียกว่าถอน ถั่วเรียบร้อยแล้วกองไว้ครับผมวันนี้เราจะมาทำการเก็บรายละเอียด แต่ต้องดูบรรยากาศว่าฝนตกมันก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ครับ อยู่บ้านนอกมันก็ต้องพึ่งพา บรรยากาศหรือว่า สภาพอากาศธรรมชาตินะครับผม เนี่ยมีคนปลูก ข้าวโพดอาหารสัตว์ไว้นะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนกล้วยนะผม นี่บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเพื่อนๆมันต้องลากไปเงี้ย ใส่ผ้าเต็นท์สี ลายไฟฟ้าเนี่ย ใส่แบบเต็มๆแล้วลากไปเงี้ยผม ลากไปตรงนู้น ซึ่งมันไม่ใช่งานง่ายเพราะว่ามันชันแล้วก็ ขึ้นเนินนะผมมันไม่ใช่ลงดอยนะ ลากไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยก็พัก วิ่งได้สัก10 กว่าก้าว 29ก็พัก <laughs> นะครับผม ลากมาจากตีนห้วยนู่นเลยนะ สุดยอดใช่ไหมครับเพื่อนๆบรรยากาศดีครับแต่เหนื่อยครับผม ต้องกองไว้อย่างนี้นะครับผมเพื่อน2 วันเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย ต้องทำการ ลากถั่วมาจากฝั่งนู้นนะ ตรงนู้นนะแถวนู้นนะ จนถึงข้างล่างนู้นเลย ลากถั่วมา โดยใช้ไอ้นี่ ผ้าเต็นท์นะครับผม แต่เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะ และนี่คือ การเขาเรียกว่าการเหยียบถั่วนะครับขั้นตอนนี้คือการเหยียบถั่ว ซึ่ง แทนการเขาเรียกว่าการทุบการตีแล้วก็การโม่นะครับผมซึ่งรูปแบบของการทำให้ถั่วแดงมาออกจากเปลือกนะครับมีหลายขั้นตอนนะครับผมไม่ว่าจะนั่งตีเป็นกองเป็นกองหรือว่านั่งเขาเรียกว่านั่งรถแล้วก็เหยียบแบบนี้ครับกองรวมกัน แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งง่ายแล้วก็สะดวกแต่ มันจะ เขาเรียกว่าเปลืองตังค์นะผม คือการโม่หรือว่าการสีโดยใช้รถนะผม ใช้เทคโนโลยีช่วยนะผม แต่ในส่วนเหยียบนี่ก็ใช้ตังค์เหมือนกันแต่เป็นรถเราเองรถแม่เองก็ไม่ได้เสียตังค์ครับ ถ้าจ้างคนอื่นนี่เต็นท์หนึ่งไอ้ที่วางไว้น่าจะประมาณ500นะ ก็กองนี้ทั้งหมดก็เรา1,500นะผม โดยใช้รถของตัวเองก็อาจจะประหยัดไปอีกนะครับผม นี่คือขั้นตอนในการเหยียบถั่วนะครับผม
เป็นแบบนี้เนาะในนี่สนุกมากนะ
นี่จากนี้ไปก็จะต้องทำการเก็บเปลือกถั่วอะไรต่างๆนะผม แล้วก็ทำการ มาเทตรงนี้ครับ
เร็วสั้นนอนเฮ้ยมีนะสาวมึงนี่ต้อง
นี่ วิธีครับวิธีการ เขาเรียกว่าเอาเปลือกเอาอะไรออกนะครับผมเนี่ย
พอแล้ว ที่ไหนเนี่ย
เทนี่นะครับผม นี่ อยู่ตรงนี้นะ เป็นสวนเลยนะครับเนี่ยสวนใหญ่มาก สุดยอดเลยบรรยากาศวันนี้มันบรรยากาศครึ้มๆเลยปกติมันต้องแดดนะครับผมจะได้งานจะได้ดี เทถั่วที่ตีไว้นะครับผม ลงบนเนี่ยครับผม แล้วทำการขยับเขาเรียกอะไรขยับไปมาแล้วเพื่อให้ เปลือกมันออกนะครับผม แล้วขั้นตอนเยอะกว่าได้ตังค์นะผม แม่ต้องเป่าอย่างนี้นะ หรือใช้เครื่องตัดหญ้านะครับผม ไม่รู้ว่า2 จังหวะหรือ4 จังหวะไม่รู้ครับผม ดัดแปลงโดยการเอา เขาเรียกว่าอะไร ที่ใบพัดเหล็กออกแล้วเอาเป็นใบพัดของพัดลมนะครับผม เพื่อมาเป่าไอ เศษหรือว่าตะกอนพวกนี้ออกนะครับผม นี่ขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะครับผม เนี่ย ก็ช่วยกัน2 คน เทแล้วก็เป่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมพ่อเป่าอยู่พี่ชายกำลัง เทถั่วอยู่นะครับผม เพื่อให้ตะกอนที่เห็นเปลียวเนี่ยเปลียวออกไป เนี่ยครับผม นี่คือขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะครับผม เนี่ยต้องเป่าเนี่ยหมดเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บถั่วหรือว่าเลือกถั่วอันที่ดีๆแล้วผม เนี่ยไหนๆครับผม จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเทลงมาแล้วก็ เอาที่ตัดหญ้าที่ดัดแปลงไว้นะเอาเป่าเป็นพัดลมนะครับเป่าไป เอาเศษตะกอนอะไรออกอย่างเงี้ยครับผม นี่คือวิถีชีวิต ชาวบ้านนอกนะผม
เรื่องเหรอ
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในการเขาเรียกว่า
เก็บถั่ว
เก็บถั่วแล้วก็นี่คือสุดท้ายแล้วจะไปขายนะครับผม ต้องทำการคัดเอาถั่วที่มัน ไม่ดีหรือว่าที่มัน
เน่า
เน่าหรือว่าอะไรขี้ดินต่างๆนะออกเศษซากอะไรนะผมเปลือกอะไรเงี้ยครับผม เนี่ยที่เป่าเมื่อกี้ก็ทำการมาเก็บด้วยนะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะท้ายสุดแล้ว กว่าได้กินหลายขั้นตอนนะผมแต่ไม่รู้ว่าตังค์ได้เท่าไหร่ราคาอยู่ที่ของเขาเรียกว่าการตลาดนะผม เขาจะให้เท่าไหร่พ่อค้าคนกลางนะผมมีคนรับซื้อนะที่หมู่บ้านเลยนะ นี่คือน้าที่เขามาช่วยเก็บหรือว่า เขาเรียกว่าเอามือกันไม่รู้ว่านี่เขาเรียกว่ารับจ้างหรือว่ายังไงไม่รู้นะ ไม่รับจ้างแล้วนี่รวยนะเจ๊คนนี้ เนาะ
โรยเละ
รวยเละเนี่ยครับผม
เนี่ย
น้าเขาได้หลายนะหลายเขา ได้หลายถังแล้วเขาขายเป็นถังนะผมหรือว่าเป็นกิโลกิโลเท่าไหร่ไม่รู้อะ กิโล20 บาท 30 บาทนะครับผม ซึ่งกว่าจะได้ประมาณนี้ยากมากนะผม นี่คือท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะกว่าจะทำการไปขายนะผม หลายขั้นตอนมากนะผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชมขั้นตอนต่างๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามให้หน่อยเด้อ